หมูนุ่มหมูนุ่ม
อ่านี่อะไรนี่นี่อะไรนี่
ส้มส้มผมชอบเลยนะน้ำส้มเนี่ย
อ่าอันชอบส้ม
แล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกว่าตัดออกตลอดแต่แม่งเล่นทุกเม็ด
อ่า อันนี้เป็นน้ำส้มอะไรครับ
ส้มโอครับ
ครับ
ส้มสายชูครับผมโอ้โห พวกคุณเนี่ย
คำสอนนี้นะครับถ้า ได้เปิดข้างร้านของ ดี เจ อาร์ นะครับ ผมว่ามีปิดกิจการไปเลยทันที
ไม่สะอาดจริงๆจริงๆก็สะอาดสะอาดของเรา ก็ ต่างที่เขากำลังกินครับพี่หอยก็ขอสัมภาษณ์เรื่องเมื่อคืนนิดหน่อยครับ
ครับผม
เป็นไงครับได้ยินข่าวว่าเอาโคโยตี้ไปสามคนเลยเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โคโยตี้เขาคือใครอ่ะ
เขาเป็นรุ่นน้องครับรุ่นน้องของเพื่อนผมครับไม่เกี่ยวกันกับผมเลย
เอาไหมครับ
อย่าถามว่าเอาไหมถามว่าได้ไหม
เออ
เอาเอาเอาอยู่แล้ว
เอาเป็นผมผมก็เอา
คือครอบครัวผมสั่นสะเทือนมากครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้ยังไหมครับตอนนี้ยังไม่ออนไลน์ครับผม
โอ้แค่นี้มันก็รู้แล้วครับ
ตอนเย็นครับโดนแน่นอนครับ
ตอนนี้มันเข้าฝันแล้วครับ
ต้องต้องเส้นมองก่อนนะครับเพราะว่ามองมองไม่รู้กาลเทศะสักเท่าไหร่ ใช่ ยังไงผมก็ขอแถลงข่าวตรงนี้เลยแล้วกันว่า อะไรที่หม่องพูดเข้าไปนะครับที่ตัดออกไปออกอากาศหรือออกไปมองดูเสียงไปทั้งนั้นนะครับดูเสียงเราไปแปะในเทปของเขาจริงๆ
เป็นความจริง
เป็นความจริงทั้งหมด
มึงใช้คำว่าการละเทศะไอ้สัตว์
อ่านี่ครับเขาเป็น เขาเป็นตากล้องแล้วก็ผู้ที่ตัดต่อที่ไม่มีกาลเทศะจริง เราจะชอบเอาความลับของเพื่อนไปขายแล้วก็เขาก็มานั่งตลกครับผมเดี๋ยวนะ
เอาดีเลยครับ
ครอบครัวครอบครัวสั่นสะเทือนครับ
เสาบ้านผมสั่น
ตัดต่อนี่เป็นของผู้ลาวเหรอพี่
ของเราครับใช่
ลาวเขาทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ นั่งเฝ้าอยู่ว่าคือคือที่